สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก สิบ ล้อเทเลอร์บรรทุกแมคโครเพลาเดียวครับ พร้อมเครน สองจุดห้า ตันครับ เป็น ISUZU ROCKY หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า คัสซี หนึ่งสองห้า เครื่อง หก บี ดี หนึ่งร้อยสิบห้า แรง พวงมาลัย power เบรกจิฟฟี่ครับ หัวสภาพดีครับ ภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ เครน สองจุดห้า ตัน กระบะบรรทุกเทเลอร์ บรรทุกแมคโครครับ รถเครื่องเกียร์สมบูรณ์ ขับใช้งานปกติครับ หัวหัวเครนลงเล่มเรียบร้อยครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหาเทเลอร์บรรทุกแมคโครไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ราคาพิเศษพร้อมเครน สองจุดห้า ตันครับ ขายเพียง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท หากเพื่อนๆสนใจสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ